สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไก่เด้อค่ะมื้อนี้ วันนี้มาเที่ยวศรีสะเกษจ้า มาเที่ยวศรีสะเกษ มาดูรถไปเสริมทัพจ้าบ่รู้ว่าสิได้บ่ รถดั้มเมกาห้าร้อย เบิ่งอยู่ในเพจละจ้าติดตามเพจเพิ่นมา เพิ่นเลยนัดเบิ่งรถมื้อนี้ จักสิเป็นจั่งใดจ้ามาฮอดแล้ว มาถึงแล้ว <coughs> เลดี้ เลดี้มาเที่ยวไกลเหรอเลดี้ มาเที่ยวไกลวะ ไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง ว่าจะได้ไหม ไปดู ไซส์ดูสเปคดูรุ่นจ้าว่าสิตรงกับที่ เพิ่นบอกบ่ว่าสิถูกใจเฮาบ่ ไปกันจ้าไปเบิ่งกันจ้า จ้ามาถึงแล้ว นั่งถ่าเจ้าของรถเพิ่นจ้า อาจสิเป็นร้าน ปะยางร้านซ่อมแล้วมั้งเนี่ย โทรหาเพิ่นเพิ่นบอกให้ถ่าอยู่นี่รถอยู่ไสสัน รถอยู่ฝั่งเพิ่นบ่ มีบ่ทางนั้น
เนี่ย
รถมีบ่ทางนั้น
รู้ว่าลงยังไงล่ะ
ไปเบิ่งรถ ไป โอ้นะ
ยาง
นี่เจ็ดแปด
ก็พอเปลี่ยนออกก็ดีกว่าอยากเปลี่ยนมันก็เสียยาง ยางหัวพอ
โลนหมดเลยป่ะ อืมจ้ะ สภาพ สภาพก็ประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ยางขึ้นโหลนแต่สิไปฮอดบ้านเลยนะ ว่าพร้อมอีก ฮะ จ้ะ สภาพก็อยู่ประมาณนี้ อืม แต่รอเจ้าของเพิ่นมาจ้ะ จ้ะพี่น้องนี่สตาร์ทเครื่องแล้วเบิ่งทางในเด้อ
บอกว่าเดี๋ยวเลยครับ ตอนนี้เขามันมันมันอยากมันบ่บ่อยากกันมันอย่างนี้นะทุกคน
อ๋อ
มันยังสีดีขึ้นนะ
ต้องใส่กำลังไหมเนาะ
แมนมันอะไรน้อยนึงก็ขาดขาดเดียวนี่ครับ
เอาหัวได้ป่ะเนี่ย
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางในกัน
ไปไหนกิ๊บเลยรถ
โอ้
ไม่มองมองมันขาดเนี่ยตรงนี้
ข้างใน
พืชไฟทั้งหัวเก่งติดรถ
เบิ่งแล้วจ้ะเบิ่งไปข้างในหัวกงหัวกิ่ง
เอาไปเบิ่งทีหลัง
บอไฟแหม
ไฟหัวเก่งไว้ยังติดมันเลย
หัวกิ่ง อืม หัวกงหัวกิ่ง จ้ะจะอยู่ประมาณนี้แหละหัวกิ่ง
ไอ้ ลูกดำเนี่ย
เอาเบิ่ง รถดำ อันนี้ขับเองบ่จ้ะ
ขับเองคันนี้ผมขับเองเลย
อ๋อ
คันแรกแถวนี่ผมขับเองแต่ว่าไปกินผมจอดไป มันไม่มีคนขับ
เออมันบ่มีคนขับอืม
แม่ง
เอารถถังแก้กระจอดหลาจากปกติปกติอยู่แล้ว
บอกครับ
คนมีสองคันนั่น
มีสามคัน
สามคัน
มีสามคันครับ
เออเบิ่งข้างหลัง
เอาดำมันลง
เบิ่งดำก่อน
ฮะยุ่งหัวบ่
ยกหัว หัวยกดำรถ
ดำจากตันแล้วนี่ เบิ่ง
แข่งกับของเขาอีก
เออ นี่สภาพ สภาพใต้ท้อง <laughs> สภาพดำจ้ะ เบิ่งหัว เบิ่งหัวรถ โอ้ยเลยโตนแต่ล้อมันน่ะเนาะล้อขึ้นหล่นคักแท้ล้อ
แล้วผมเห็นกิ๊บมันมีมันมีประโยชน์หรอ หางผมประโยชน์เลยผมมี
จ้ะสภาพเครื่อง
นอกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อยากได้นี่ล่ะอยากได้นอกนี่ล่ะ
แมนนอกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่นอกเลย นะ
แอร์เย็นแอร์หนาว
ไอ้นาวนี่จ้ะเครื่อง
เปิดเลยครับอันพี่ไอเชียร์กันอีกสามพัน
ฮะ คันซีนอกแมน
ที่นอกครับ ตอนรถคันนี้มันหลอดสาเนี่ยรถบ่อยครับแรงบอลเอาไว้ครับ
โอ้เกียร์เกียร์เกียร์ซ่า
ออกก่อน แม่นครับเพราะว่ารถมันแกดินแกปืนบอลเพราะมันหลอดสานะ เอาสียำแห้งแล้วจะไปเลย
เปิดเบิ้งเปิดให้ตามั้ง
มันเนี่ยมันถูกกว่านะ เป็นเนี่ยทางเที่ยว ว้าครับต้องหอดต้องขึ้น
อืมจะตูนแต่รอ
เรือไม่รู้เลย
<laughs> รอ
เกียร์ซ่าเลย
รอลนมา
แม่ครับหลอกสาเนี่ยมันไม่หลอกสามันถ่ายหลอกสานะ เดี๋ยวตัวมันหลอก ถ่ายหลอกสาเจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สาม ผมเบิ่งเลยครับสี่มีหนังหัวหน้ารถตก
รถสี่ปี
รถสี่ปีแบบก็ได้ใส่ครับ
รถสี่ปีจ้ะนี่มันจะขายออกคนมีหลายคัน เอากันเลยเอ้ยมาเบิง โอ้โหว่าสิได้บ่ ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหม
วนก็รถแรง รถ มา เนี่ยเส้นรถวน
จ้ะสภาพเครื่อง สภาพเครื่อง จ้าสภาพ
ไปจ่ายผมมาจะขี่รถครับ
ตกลงราคากันได้จ้ะ ยัง
พอแล้วเขาก็มา
ตกลงราคากันได้เรียบร้อยแล้วจ้ะกำลังเช็ค
นี่เว้ย
เดี๋ยว
ยางเช็ค
มาเส้นมาเส้นเนี่ยมาเส้น
เนี่ยบ้านเช็ดป่ะ
พอแล้วเงินเอาไปแล้วแม่ว่าท่านจะไหน
กำลังเช็คยางเช็คลมจ้ะเตรียมความพร้อมกับหนองบัวลำพูเรา
เส้นตรงไหนพ่อใหญ่ เส้นตรงไหนครับ
เส้นเส้นมองขายนะ
ตรงไหนล่ะผู้ขายเนี่ย
ขายกับผู้ซื้อตัวนี้
พยานพยานลูกสาวเพิ่นเซ็นให้ละ
สาวเส้นแล้ว
จ้านี่ไปดูความพร้อมของรถนี่เช็คเรียบร้อยพร้อมเดินทางแล้วจ้ะ เอ สมาชิกใหม่เรา สมาชิกใหม่เราจ้า กินท้องฟ้า เตรียมตัวเข้าบ้านได้เลย ดูสภาพทางหน้าจ้าพี่น้อง นี่ไปคู่กับไอ้ม้าขาว จ้ะสภาพก็อยู่ประมาณนี้แหละ มักอยู่จ้านี่ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว เอ เดินทางกลับบ้าน หนองบัวลำพู มาเอาอยู่ศรีสะเกษจ้ะกันทรลักษ์ สภาพก็ยังใส่ได้อยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ไปจ้ากลับบ้านเฮาบ้าน ได้แล้ว เกือบหนึ่งวันละจ้ะนี่เกือบหนึ่งวันเต็มเต็ม ไปจ้า จ้ากลับบ้านกลับซองเฮาละบัด นี่กลับหนองบัวลำพู ไปแล้วน้องฟ้าเรา อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามวรินญาพาลุยนะคะพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ